สวัสดีค่ะ ดิฉันว่าที่เรือตรีหญิงพิมพจีมีศรีค่ะ
ค่ะและดิฉันว่าที่เรือตรีหญิงนภัสกรทิพโสค่ะ
ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการทหารเรือเล่าข่าวประจำวันศุกร์ที่ 1 ธันวาคม พุทธศักราช 2566 ค่ะ ทุกท่านนะคะสามารถติดตามรับชมรายการทหารเรือเล่าข่าวได้ทาง Facebook Fanpage กองทัพเรือ Royal Thai Navy และทาง YouTube Channel กองทัพเรือ Royal Thai Navy Official Channel ค่ะ
ค่ะซึ่งสัปดาห์นี้นะคะทหารเรือเล่าข่าวก็ได้ทำการรวบรวมข่าวประจำสัปดาห์มาฝากแก่ท่านผู้ชมอีกเช่นเคยค่ะเริ่มต้นกันด้วยนะคะภาพพิธีอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุวัดนางชีเขตภาษีเจริญกรุงเทพมหานครขึ้นประดิษฐานณกองเรือเล็กกรมการขนส่งทหารเรือในประเพณีแห่พระบรมสารีริกธาตุวัดนางชีค่ะซึ่งจัดขึ้นทุกปีนะคะในวันแรม2ค่ำเดือน12หลังประเพณีวันลอยกระทงค่ะโดยแห่ตามลำน้ำคลองนะคะบางกอกน้อยคลองชักพระและคลองบางกอกใหญ่ค่ะเมื่อวันที่ 29 พฤศจิกายนที่ผ่านมาค่ะประเพณีชักพระทางน้ำนะคะถือว่าเป็นขบวนแห่เรืออัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุทางน้ำนะคะได้ปฏิบัติสืบเนื่องกันมากว่า 100 ปีค่ะตั้งแต่สมัยกรุงรัตนโกสินทร์นะคะจนถึงในปัจจุบันนี้ค่ะกองทัพเรือได้ร่วมสนับสนุนขบวนแห่เรือในครั้งนี้นะคะเพื่อร่วมสืบสานประเพณีอันดีงามให้อยู่คู่กับสังคมไทยต่อไปค่ะและในช่วงต่อไปนี้ในช่วงแรกของเราคือทหารเรือเล่าข่าวค่ะ
มาเริ่มกันที่ข่าวแรกกันค่ะ กองทัพเรือร่วมทอดกฐินสามัคคีณวัดปากคลองมะขามเฒ่า เมื่อวันที่ 25 พฤศจิกายนที่ผ่านมาพลเรือเอกอดุงพันเอี่ยม ผู้บัญชาการทหารเรือ พร้อมข้าราชการกองทัพเรือ ร่วมกับราชสกุลอาภากร โดยหม่อมราชวงศ์จิยากรอาภากรเสสเวชประธานกรรมการมูลนิธิราชสกุลอาภากร จังหวัดชัยนาท ตลอดจนพี่น้องประชาชนชาวชัยนาท และคุณหญิงกอแก้วบุญยจินดา ได้นำกฐินสามัคคีไปทอดณวัดปากคลองมะขามเฒ่าอำเภอวัดสิงห์จังหวัดชัยนาทซึ่งมียอดบริจาคทั้งสิ้นเป็นจำนวนเงิน 15,428,423 บาทค่ะโดยภายหลังพิธีถวายผ้ากฐินผู้บัญชาการทหารเรือก็ได้มอบเงินเพื่อจัดตั้งกองทุนการศึกษาให้แก่โรงเรียนต่างๆในพื้นที่จังหวัดชัยนาทค่ะ
ค่ะและโดยกองทัพเรือนะคะและจังหวัดชัยนาทได้ร่วมกันเป็นเจ้าภาพทอดกฐินสามัคคีณวัดปากคลองมะขามเฒ่าเป็นประจำทุกปีค่ะนับตั้งแต่ในปีพุทธศักราช 2540 เป็นต้นมานะคะโดยในปีนี้ค่ะนับว่าเป็นปีที่ 26 ค่ะทั้งนี้เพื่อเป็นการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาและเทิดพระเกียรติพลเรือเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์องค์บิดาของทหารเรือไทยค่ะรวมถึงเป็นการสนับสนุนการศึกษาแก่นักเรียนที่ขาดแคลนทุนทรัพย์ในพื้นที่ นอกจากนี้ค่ะยังมีการแสดงนิทรรศการของกองทัพเรือหน่วยแพทย์เคลื่อนที่จากกรมแพทย์ทหารเรือให้บริการแก่ประชาชนอีกด้วยค่ะและนอกจากนี้กองทัพเรือยังมีการส่งถุงยังชีพพระราชทานของมูลนิธิอนุรักษ์แนวปะการังและสิ่งมีชีวิตใต้ทะเลไทยในสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาให้กับประชาชนที่ประสบความเดือดร้อนนะคะในพื้นที่อำเภอวัดสิงห์จังหวัดชัยนาทอีกด้วยค่ะโดยกฐินนี้นะคะเราจะทำกันเป็นประจำทุกปีนะคะนอกจากนี้ค่ะผู้บัญชาการทหารเรือของเราค่ะยังคงได้เดินทางนะคะในการตรวจเยี่ยมทหารใหม่ผลัด
ใช่ค่ะ
3/66 ค่ะ โดยเมื่อวันที่ 22 พฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะพลเรือเอกอดุงพันเอี่ยมค่ะผู้บัญชาการทหารเรือได้เดินทางตรวจเยี่ยมศูนย์ฝึกทหารใหม่กรมยุทธศึกษาทหารเรืออำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีเพื่อติดตามผลการดำเนินการของศูนย์ฝึกทหารใหม่นะคะตามที่ได้มีการสั่งการเมื่อครั้นตรวจความพร้อมก่อนเข้ารายงานตัวของทหารใหม่ผลัด 3/66 ค่ะจำนวนทั้งสิ้นนะคะ 3,700 นายโดยได้เน้นย้ำค่ะถึงเรื่องการฝึกอบรมทหารใหม่การดูแลสุขอนามัยและการสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีรวมถึงค่ะการดูแลสวัสดิการอาหารการกินที่พักอาศัยค่ะ
โอกาสนี้ค่ะผู้บัญชาการทหารเรือได้พบปะพูดคุยกับทหารใหม่ผลัดที่ 3/66 โดยได้สอบถามถึงความเป็นอยู่ความต้องการขั้นพื้นฐานพร้อมเน้นย้ำว่าทุกคนคือครอบครัวเดียวกันค่ะโดยพลทหารทุกคนนะคะถือเป็นน้องคนเล็กของกองทัพเรือทั้งนี้ศูนย์ฝึกทหารใหม่จะปลูกฝังความมีระเบียบวินัยความรับผิดชอบความเป็นทหารและเป็นสุภาพบุรุษทหารเรือซึ่งจะสามารถนำไปปรับใช้ในการดำเนินชีวิตต่อไปในอนาคตค่ะโดยจะคำนึงถึงมาตรการด้านความปลอดภัยและสุขอนามัยของทหารกองประจำการทุกนายเป็นสำคัญค่ะซึ่งนี่ก็ถือเป็นน้องเล็กน้องใหม่ของกองทัพเรือเลยที่จะมาเป็นครอบครัวเดียวกันค่ะที่พี่ๆทหารเรือจะดูแลอย่างดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ
มาต่อกันที่ข่าวถัดมาค่ะกองทัพเรือตั้งศูนย์ช่วยเหลือผู้ประสบภัยทางน้ำเนื่องในวันลอยกระทงประจำปี 2566 ค่ะ เมื่อวันที่ 27 พฤศจิกายนที่ผ่านมาพลเรือเอกวรวุฒิพฤกษารุ่งเรืองเสนาธิการทหารเรือเป็นประธานเปิดศูนย์ช่วยเหลือผู้ประสบภัยทางน้ำเนื่องในวันลอยกระทงประจำปี 2566 เนื่องมาจากในวันลอยกระทงของทุกปีค่ะจะมีประชาชนมาลอยกระทงตามลำแม่น้ำเจ้าพระยาและมีการสัญจรของเรือท่องเที่ยวเป็นจำนวนมากค่ะจึงมักจะเกิดอุบัติเหตุทางน้ำบ่อยครั้งกองทัพเรือจึงจัดตั้งศูนย์ช่วยเหลือผู้ประสบภัยทางน้ำเนื่องในวันลอยกระทงขึ้นเป็นประจำทุกปีโดยมีภารกิจเพื่อให้ความช่วยเหลือประชาชนที่ประสบภัยทางน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาด้วยการลาดตระเวนเฝ้าระวังในพื้นที่รับผิดชอบระหว่างสะพานนนทบุรีถึงปากน้ำเจ้าพระยารวมระยะทางกว่า 82 กิโลเมตรค่ะโดยได้ประสานกับหน่วยงานอื่นๆของรัฐและเอกชนอาทิกองบังคับการตำรวจน้ำกองบังคับการตำรวจท่องเที่ยวกรมเจ้าท่ากรุงเทพมหานครวชิรพยาบาลรวมถึงมูลนิธิหน่วยงานกู้ภัยและโรงพยาบาลในพื้นที่รับผิดชอบค่ะ
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็ได้เดินทางมาถึงในช่วงที่ 2สำหรับเรื่องเล่าจากภูมิภาคค่ะเริ่มต้นกันที่ข่าวที่1นะคะข่าวจากทัพเรือภาคที่1ค่ะจัดโครงการอบรมเยาวชนเข้มแข็งต้านภัยยาเสพติดประจำปีพุทธศักราช 2567 ค่ะ ระหว่างวันที่ 22-24 พฤศจิกายนที่ผ่านมาค่ะทัพเรือภาคที่ 1 ได้จัดโครงการอบรมเยาวชนเข้มแข็งต้านภัยยาเสพติดให้แก่นักเรียนโรงเรียนวชิรธรรมโสภิตตำบลบางครกอำเภอบ้านแหลมจังหวัดเพชรบุรีโดยมีรองเสนาธิการทัพเรือภาคที่ 1 เป็นประธานเปิดกิจกรรมค่ะโดยกิจกรรมนะคะประกอบด้วยการบรรยายให้ความรู้ถึงพิษภัยของยาเสพติดการแข่งขันกีฬาต้านยาเสพติด การทำกิจกรรมละลายพฤติกรรม และการบรรยายความรู้เท่าทันบนโลกของไซเบอร์ค่ะ จากสถานีตำรวจภูธรเมืองเพชรบุรีค่ะ โดยมีวัตถุประสงค์นะคะเพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจ ตระหนักรู้โทษของยาเสพติด ซึ่งอาจส่งผลกระทบต่อปัญหาครอบครัวตลอดจนความมั่นคงของชาติ อีกทั้งค่ะยังส่งเสริมให้นักเรียนได้รู้จักการใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ด้วยการเล่นกีฬาอีกด้วยค่ะ
มากันที่ทัพเรือภาคที่ 2 ค่ะ เข้าช่วยเหลือเจ้าหน้าที่ชุดสำรวจประสบภัยกลางทะเล วันที่ 27 พฤศจิกายน 2566 ทัพเรือภาคที่ 2 ได้รับการประสานจากศรชลภาค 2 ขอรับการสนับสนุนเรือเพื่อทำการอพยพลูกเรือพร้อมผู้โดยสาร 21 คน ประกอบด้วยประจำเรือ 15 คน อาจารย์ภาควิชาประมงสงขลา 1 คน นักศึกษา 2 คน และชาวต่างชาติ 3 คนค่ะ ซึ่งได้ออกเดินทางไปกับเรือสำรวจชั้นดิน ชื่อเรือยอดขุนพล 3 ออกจากท่าเทียบเรือเซาเทิร์นสงขลาเมื่อวันที่ 23 พฤศจิกายนที่ผ่านมา เพื่อทดสอบอุปกรณ์สำรวจชั้นดิน ซึ่งเรือเกิดเหตุระบบขับเคลื่อนขัดข้องค่ะไม่สามารถควบคุมเรือได้ทางนี้ทัพเรือภาคที่ 2 จึงได้ให้การช่วยเหลือโดยจัดเรือหลวงเทพาพร้อมด้วยทีมแพทย์จากโรงพยาบาลฐานทัพเรือสงขลาพร้อมเครื่องมืออุปกรณ์นะคะให้การช่วยเหลือนำพาลูกเรือพร้อมผู้โดยสารกลับถึงฝั่งได้อย่างปลอดภัยค่ะ
ค่ะและเรายังคงนะคะอยู่กับทัพเรือภาคที่ 2 ค่ะเข้าช่วยเหลือประชาชนช่วงมรสุมค่ะ ในวันที่ 29 พฤศจิกายนที่ผ่านมานี่เองนะคะทัพเรือภาคที่ 2 ได้จัดกำลังพลร่วมกับหน่วยงานในท้องถิ่นและประชาชนในพื้นที่ค่ะบรรจุกระสอบทรายป้องกันคลื่นกัดเซาะชายฝั่งบ้านเรือนราษฎรนะคะและแก้ไขปัญหาอุทกภัยตามประกาศจังหวัดสงขลาที่เกิดเหตุภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินค่ะโดยเกิดเหตุอุทกภัยนะคะวาตภัยคลื่นกัดเซาะชายฝั่งซึ่งก่อให้เกิดความเสียหายต่อพื้นที่ทางการเกษตรบ้านเรือนราษฎรในพื้นที่อำเภอระโนดนะคะจังหวัดสงขลานั่นเองค่ะทั้งนี้ค่ะกองทัพเรือได้สั่งการให้ศูนย์บรรเทาสาธารณภัยในพื้นที่ต่างๆลงพื้นที่สำรวจพร้อมเข้าช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ความรุนแรงของสาธารณภัยในช่วงฤดูมรสุมในพื้นที่รับผิดชอบจนกว่าจะเข้าสู่ภาวะปกติค่ะ ค่ะในตอนนี้นะคะเราก็เดินทางเข้าสู่ในช่วงที่ 3 ของเราค่ะในทหารเรือบอกต่อนั่นเองค่ะประกาศ
ใช่ค่ะ ซึ่งบอกต่อในสัปดาห์นี้ค่ะ เรามาบอกต่อในเรื่องของ งานเพื่อนพึ่งพา 2566 ค่ะ ชมนิทรรศการน้ำพระทัยสองพระมิ่งขวัญเพื่อนพึ่งพา เปี่ยมล้นพระเมตตาผู้ประสบอุทกภัยค่ะ ที่จะจัดขึ้นในวันที่ 6-10 ธันวาคมนี้ ณ ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ ฮ.5 ตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกาค่ะ ซึ่งภายในงานมีการจัดนิทรรศการในรูปแบบแสงสีเสียงรอบทิศทาง ผ่านสื่อผสมสมัยใหม่ในรูปแบบ Immersive Exhibition นะคะ ภายในแกลเลอรี่ทรงหยดน้ำ ร่วมแบ่งปันจัดถุงยังชีพผ่านระบบ Interactive รูปแบบใหม่ สนับสนุนผลิตภัณฑ์โครงการส่วนพระองค์ ร้านพระบรมวงศานุวงศ์ ร้านพึ่งพา พร้อมด้วยร้านดังจากโลกออนไลน์อื่นๆอีกมากมายเลยค่ะ รายได้จากการจัดงานนะคะนำสมทบทุนมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยค่ะ
ค่ะแค่ได้ฟังเท่านี้ก็รู้สึกอยากไปแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
ซึ่งเรายังมีอีกหนึ่งงานค่ะที่อยากจะขอเชิญชวนท่านผู้ชมนะคะไปร่วมงานนี้กันและเชื่อว่าหลายๆท่านน่าจะรองานนี้จัดนะคะเพราะว่าจัดเป็นประจำทุกปีนั่นก็คืองานกาชาดนั่นเองค่ะซึ่งในปีนี้นะคะจะกลับมาอีกครั้งสำหรับงานวันกาชาดประจำปี 2566 ค่ะซึ่งปีนี้นะคะจะมีชื่องานว่าวันกาชาด 100 ปีรื่นรมสุขฤดีณที่แห่งการให้นั่นเองค่ะ ซึ่งจัดขึ้นนะคะในวันที่ 8 ถึง 18 ธันวาคมนี้ค่ะ รวมเป็นเวลา 11 วันเลยนะคะณ
ใช่ค่ะ
สวนลุมพินีค่ะ กรุงเทพมหานครในเวลาประมาณ 11 นาฬิกาจนถึง 22 นาฬิกาค่ะ และในวันสุดท้ายนะคะจะปิดงานกันในเวลาประมาณ 23 นาฬิกาค่ะ
ค่ะซึ่งงานกาชาดนะคะก็จะจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีค่ะโดยสภากาชาดไทยเพื่อหารายได้บำรุงสภากาชาดไทยนำไปใช้ในการดำเนินภารกิจบรรเทาทุกข์บำรุงสุขบำบัดโรคกำจัดภัยแก่ประชาชนผู้ยากไร้ผู้ด้อยโอกาสและผู้ประสบภัยพิบัติต่างๆค่ะและในปีนี้ค่ะนินยาเป็นปีที่พิเศษมากๆเลยนั่นก็คือครบรอบ100ปีค่ะของงานกาชาดนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ทางสภากาชาดไทยจึงขอเชิญชวนทุกท่านแต่งกายย้อนยุคเพื่อบรรยากาศของการย้อนวันวานค่ะภายในงานนะคะก็มีกิจกรรมมากมายเลยไม่ว่าจะเป็นสายช็อปกินเที่ยวหรือสายมูสายบุญท่านจะได้เต็มอิ่มกับกิจกรรมที่คัดสรรมาอย่างอัดแน่นฉลองครบรอบ100ปีค่ะและก็ยังมีภารกิจลุ้นรางวัลใหญ่อีกด้วยค่ะ
แค่ได้ยินก็ตื่นเต้นแล้วก็อยากไปแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
ซึ่งอีกบูธหนึ่งที่อยากจะบอกเลยว่าทุกท่านต้องห้ามพลาดนะคะ นั่นคือร้านกองทัพเรือของเรานั่นเองค่ะ ก็ยังจัดอย่างยิ่งใหญ่อีกเช่นเดียวกันนะคะ ด้วยแนวคิดย้อนวันวานทะเลไทยประชาชนภูมิใจทะเลไทยมั่นคงค่ะ โดยในปีนี้นะคะจะออกแบบและก่อสร้างเป็นอาคารราชนาวิกสภาค่ะ ที่มีประวัติความเป็นมามากกว่า 100 ปีเลยนะคะ และยังเป็นการสร้างแบบจำลองเรือหลวงพระร่วงอีกด้วยนะคะ ให้ได้ชมกัน เชื่อได้เลยว่าทุกตารางนิ้วของร้านกองทัพเรือของเรานะคะ ในปีนี้สามารถบันทึกภาพสวยๆได้แน่นอนไว้เป็นความทรงจำใช่แล้วค่ะ
ถ่ายภาพโอนลงโซเชียลใช่ค่ะ
ซึ่งกิจกรรมภายในร้านค้าของกองทัพเรือนะคะ ก็จะอัดแน่นนะเช่นเคย การแสดงดนตรีจากวงดุริยางค์นะคะ ราชนาวีหรือว่ากองดุริยางค์ทหารเรือของเรานะคะ ร้านอาหารค่ะจากกรมพลาธิการ นิทรรศการเรื่องราวของกองทัพเรือค่ะ สินค้าสไตล์ทหารเรือที่บอกเลยว่าคัดสรรอย่างตั้งใจนะคะ รวมถึงกิจกรรมชิงรางวัลมากมายค่ะ
และสำหรับท่านใดที่อาจจะไม่สะดวกเดินทางไปร่วมงานที่สวนลุมพินีไม่ต้องเสียใจไปค่ะทางสภากาชาดไทยนะคะเขาจัดในรูปแบบออนไลน์ด้วยเช่นกันค่ะโดยเปิด6โซนให้คุณได้เที่ยวออนไลน์แบบช่ำๆจัดเต็ม11 วัน11คืนตลอด24ชั่วโมงบนเว็บไซต์
ค่ะ
www.racecoursefair.com ค่ะเลือกโซนที่ถูกใจแล้วก็ปักหมุดพบกันวันที่8ถึง18ธันวาคมนี้นะคะห้ามพลาดค่ะแล้วก็ไปเจอกับพวกเรา2 คนแต่งชุดไทยย้อนยุคย้อนวันวานกันที่งานค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ค่ะ ถ้าเจอเราสองคนทักทายและถ่ายภาพร่วมกันได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะทหารเรือเล่าข่าวของเราก็ได้รวบรวมข่าวสำคัญประจำสัปดาห์มาบอกเล่าให้กับท่านผู้ชมได้ฟังกัน ในวันนี้นะคะเราทั้งสองคนต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ